สวัสดีครับ ได้เวลาของ Cine'pop นะครับ รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปรายการที่จะทำให้คุณดูหนังได้อย่างมีความสุขครับ วันนี้อยู่กับกริดนะครับ รับหน้าที่แทนภูมิสิทธิ์หนึ่งวันครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเรานะครับ ผ่านทาง True Insight True for You True Movie Hits นะฮะ True Thai Film และทาง True Film Asia ได้เลยนะครับ ช่วงแรกของเรานะฮะเริ่มต้นกันเลยสำหรับ Proudly Present นะครับ สิ่งที่เราอยากจะ Present ในวันนี้อย่าง Proud เลยนั่นก็คือภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยเรื่องนี้นะครับ Everything Everywhere All at Once นะฮะหรือชื่อไทยโหเปรี้ยวมากคุณ ซือเจ๊ทะลุ multiverse เห็นว่าเรื่องนี้นะครับได้รับคำชื่นชมมากมายจากหลากหลายสถาบันนะฮะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก Rotten Tomato แล้วก็ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก Metacritic เลยแหละครับ โดย Everything Everywhere All at Once นะครับเล่าถึงเอเวลินหวังครับหญิงชาวจีนคนหนึ่งนะฮะซึ่งอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะอยู่กับสามีเธอทำร้านซักรีด ดูเหมือนชีวิตจะต้องดิ้นรนนะฮะปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่วันหนึ่งครับเธอกลับค้นพบว่าเธอเนี่ยมีอีกหลากหลายตัวตน ในอีกหลากหลายโลกคู่ขนาน และที่สำคัญนะฮะความสามารถของเธอในแต่ละโลกนั้นเนี่ยก็มีมากมายนะฮะพลังพิเศษต่างๆ ซึ่งเธอสามารถนำมาใช้ปราบเหล่าร้ายและพิทักษ์โลกได้คุณโอ้พูดแค่นี้อาจจะไม่เห็นภาพนะครับ ไปชมตัวอย่างกันดีกว่ากับ Everything Everywhere All at Once ในช่วงนี้ Proudly Present ครับ
Missus Wang. Missus Wang. Missus Wang, are you with us?
I am paying attention.
Now, you may only see a pile of receipts, but I see a story. I can see where this story is going. It does not look good.
What's happening?
Evelyn, I'm not your husband. I'm another version of him from another universe. I'm here because we need your help.
Very busy today. Uh, no time to help you.
Across the multiverse, I've seen thousands of Evelyns. You can access all of their memories, their emotions, even their skills. There's a great evil spreading throughout the many verses. And you may be your only chance of stopping it.
Don't make me fight you. I am really good.
I don't believe you.
Wow, that was really good.
Time, he's waiting in the wings.
The universe
He speaks of senseless things.
is so much bigger
The script is you and me.
than you realize.
Of all the places I could be, I just want to be here with you.
Remember our mission concerning the fate of every single world of our infinite multiverse.
There is no way I am the Evelyn you are looking for.
Every rejection, every disappointment has led you here to this moment. Don't let anything distract you from it.
และนั่นคือตัวอย่างของ Everything Everywhere All at Once นะครับ เห็นได้ชัดเลยนะฮะว่าไฮไลท์ของหนังเรื่องนี้เนี่ยคงเป็นการต่อสู้บทบู๊ต่างๆ ฉากแอคชั่นนะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ในแนวกำลังภายในแบบฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โดยเฉพาะเฉินหลงเนี่ยเห็นชัดเลยว่ามันมีกลิ่นอายมากๆนะครับ เนื่องด้วย สอง ผู้กำกับแดเนียลส์นะครับ ทั้งแดเนียลกวนและก็แดเนียลโซเนิร์ตเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนจะทำภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการคารวะให้กับ ค่ายหนังนะ Shaw Brothers ซึ่งเป็นหนังที่ทำเกี่ยวกับกำลังภายในของฮ่องกงนี่แหละนะครับ แล้วก็แน่นอนนะฮะซือเจ๊ของเราเห็นแล้วมิเชลโยมารับบทนะครับ รวมทั้งเจมี่ลีเคอร์ติสและก็สเตฟานีซูร่วมแสดงด้วยครับ และนั่นคือ Everything Everywhere All at Once นะฮะ อย่าลืมกันเลยนะครับ ไปดูไปพบกับความมันนะฮะขุมพลังแห่งซือเจ๊เขาว่าจะสนุกขนาดไหน สิบสอง พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ การันตีความปังนะโดย Russo Brothers นะผู้กำกับจาก Avengers Endgame นั่นเอง เอาแหละมาถึงคำถามประจำสัปดาห์แล้วนะครับ ร่วมสนุกกันง่ายมากคุณผู้ชม ถามกันไปเลยว่าใครรับบทเป็นซือเจ๊ในเรื่องนี้ ใครทราบคำตอบแล้วรีบตอบมาเลยนะครับ และอย่าลืมครับชื่อนามสกุลที่อยู่อย่างชัดเจน ถ้าคุณเป็นผู้โชคดีเราจะจัดส่งของรางวัลไปให้ถึงบ้านเลยครับ
แล้วคุณคิดว่างานแบบเนี้ย มันจะได้เกียรตินิยมเหรอ
และจากเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับจากเรื่องเอสแอล
ใครๆก็ถ่ายได้ป่ะแบบเนี้ย
อาร์ ที่ถามไปว่าแดนได้รับกล้องถ่ายรูปจากใคร
แล้วกล้องนี้ก็ถ่ายรูปได้เจ็ดคน
คำตอบก็คืออาจารย์เอมนั่นเองครับ เราไปดูรายชื่อผู้โชคดีกันดีกว่าครับว่ามีใครกันบ้าง
ภายในสิบสี่วัน และผมเนี่ยแหละ
และต้องขอขอบคุณ Major Cineplex ด้วยครับที่เอื้อเฟื้อของรางวัลมาให้เราครับ
ที่จะทำให้โลกยอมรับคุณ
และก็มาถึงช่วง New Movies by Major Cineplex นะครับกฤษก็จะมีภาพยนตร์ใหม่ๆในสัปดาห์หน้ามาแนะนำกัน มีเรื่องอะไรบ้างติดตามกันได้เลยนะครับ ในช่วง New Movies by Major Cineplex ครับ
三浦さん。
สวัสดีค่ะ New Movie by Major Cineplex ในสัปดาห์หน้า เราเอาหนังดีหนังเด็ดมาแนะนำคุณผู้ชมได้ชมกัน สอง เรื่องค่ะ
これだから腐女子はじゃなくて
เริ่มกันที่เรื่องแรกเป็นหนังรักโรแมนติกจากประเทศญี่ปุ่นเรื่อง What She Likes ที่เล่าถึงอันโดจุน หนุ่มมัธยมปลายที่ต้องปกปิดว่าชอบผู้ชายจากคนรอบข้าง กระทั่งวันหนึ่งจุนได้บังเอิญมาพบกับมิอุระซาเอะหญิงสาวร่วมห้องที่ร้านหนังสือการ์ตูน Boys Love แห่งหนึ่ง ซาเอะจึงขอร้องให้จุนปิดเรื่องที่เธอเป็นสาววายไว้เป็นความลับ เมื่อวันเวลาผ่านไปซาเอะเริ่มมีใจให้กับจุน จึงสารภาพรักกับเขา
三浦さん
จุนจึงตัดสินใจคบหากับซาเอะเพื่อหวังว่าจะได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติแบบไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆ และนั่นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวความสัมพันธ์ที่จะพาเขาและเธอมาพบกับจุดเปลี่ยนของชีวิต
必死に周りに合わせて生きてきたんだよ。
あいつのことなんかのキャラみてえに見てたんじゃねえの？
そんなん気にしてねえよ。淳君は淳君だから。
三浦さん、ビーエル本貸してよ。僕も三浦さんのこと理解したいから。
私はビールが大好きです。
大事な話をしようとしてんだよ。
ありがとう。
What She Likes กำกับการแสดงโดยคุซาโนะโซโกะหนังนำแสดงโดยคามิโอฟูจู และยามาดะอันนาค่ะ
彼女が好きなものは
Nicolas Cage, oh my God, I love you.
มาต่อกันกับเรื่องที่ สอง กับหนังตลกเรื่อง The Unbearable Weight of Massive Talent ที่เป็นเรื่องของนิโคลัสเคจที่รับบทโดยนิโคลัสเคจดาราฮอลลีวูดรุ่นใหญ่ตกอับ ที่แม้ว่าในอดีตจะเคยฝากผลงานอันยิ่งใหญ่เอาไว้มากมาย แต่เขากลับต้องมาเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไม่มีใครจ้างงาน จนต้องจำใจยอมรับข้อเสนอที่ไม่น่าไว้วางใจ ให้เดินทางไปร่วมงานวันเกิดของมหาเศรษฐีชาวเม็กซิกัน แลกกับเงิน หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ และเขาก็พบว่ามหาเศรษฐีคนนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเขา เรื่องราวสุดวายป่วนจึงเริ่มต้นขึ้นค่ะ
I don't want to kill you. You're the last person I want to kill. I love you. I love you.
The Unbearable Weight of Massive Talent กำกับการแสดงโดย ทอมกอร์ไมแคนหนังนำแสดงโดย นิโคลัสเคจ เปโตรพาสคา และทิฟฟานี่แฮดดิชค่ะ
สัปดาห์หน้ามีแต่หนังน่าดูเท่านั้นเลยคุณผู้ชม อย่าลืมตีตั๋วกันไปดูเยอะๆนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลต่างๆ ที่เอื้อเฟื้อมาทางเรา Cine'pop นะให้ได้รับทราบกันนะครับ จากโรงภาพยนตร์ Major Cineplex Sharing the World's Best Entertainment Dream ร่วมสร้างฝันบันเทิงระดับโลกครับ และในสัปดาห์หน้าครับ กิจกรรม Cine'pop ดูก่อน ฟินก่อนพิเศษมากๆ เพราะเราเอาหนังมาให้คุณผู้ชมได้ดูก่อน ฟินก่อนใครถึง สอง เรื่อง จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
ภารกิจแฝงตัวสุดระห่ำบังหน้าด้วยงานเอ็น แอคชั่นจริง เล่นเป็นตัวเองจริงๆ The Unbearable Weight of Massive Talent ข้านี่แหละ Nick fucking Cage สิบเก้า พฤษภาคมนี้
Cine'pop ดูก่อนฟินก่อน ขอเชิญคุณผู้ชมไปชมขั้นสุดของความบ้า เมื่อนิโคลัสเคจเล่นหนังเป็นตัวเองกับเรื่องข้านี่แหละนิก Fucking Cage ในวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม รอบ ยี่สิบ นาฬิกา ณ โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน โดยตอบคำถามมาว่า นิกเคจได้รับการว่าจ้างให้ไปร่วมงานวันเกิดของใคร ส่งคำตอบมาที่ inbox แฟนเพจ Cine'Pop True Visions ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ติดตามรายชื่อผู้โชคดีทางแฟนเพจรายการ Cine'Pop Laserplex ที่สุดของความคมชัดเหนือระดับ สีสันสมจริง มากถึง สามสิบหก ล้านเฉดสี ด้วยเครื่องฉาย อาร์ จี บี ใหม่ล่าสุด ครบทุกโรงภาพยนตร์
จากซีรีส์สุดฮิตทางช่อง เอ็น เอช เค สู่ภาพยนตร์รักวุ่นวุ่นของสาววายกับหนุ่มเกย์
私、安藤君のことが。
What She Likes ฉันวาย นายเกย์ขอหัวใจอย่า say no สิบเก้า พฤษภาคมนี้
Cine'Pop ดูก่อนฟินก่อนเรื่อง ฉันวายนายเกย์ขอหัวใจอย่า say no Cine'Pop ดูก่อนฟินก่อน ขอเชิญคุณผู้ชมมาหาคำตอบว่าสาววายและเกย์หนุ่มจะรักกันได้ไหม กับเรื่องฉันวายนายเกย์ขอหัวใจอย่า say no ในวันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคม รอบ ยี่สิบ นาฬิกา ณ โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน โดยตอบคำถามมาว่า ใครรับบทเป็นสาววายและเกย์หนุ่ม ส่งคำตอบมาที่ inbox แฟนเพจ Cine'Pop True Visions ภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ติดตามรายชื่อผู้โชคดีทางแฟนเพจรายการ Cine'Pop Laserplex ที่สุดของความคมชัดเหนือระดับ สีสันสมจริง มากถึง สามสิบหก ล้านเฉดสี ด้วยเครื่องฉาย อาร์ จี บี ใหม่ล่าสุด ครบทุกโรงภาพยนตร์
น่าดูทั้งสองเรื่องเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังญี่ปุ่นเรื่องฉันวายนายเกย์ขอหัวใจอย่า say no หรือข้านี่แหละนิก fucking Cage ใครอยากดูเรื่องไหนร่วมตอบคำถามแล้วลุ้นเป็นผู้โชคดีกันนะครับ เราก็มาถึงช่วง News Pop กันแล้วนะครับ จะมาอัปเดตข่าวสารและทุกความเคลื่อนไหวของวงการภาพยนตร์นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสนะต้อนรับทีมผู้บริหารผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ครับจากบริษัท เอ็ม สามสิบเก้า ท่านแรกต้อนรับท่านเลยนะครับ คุณปัญชลี นิธิจิระโรจน์ Managing Director and Executive Producer ผู้บริหารบริษัท เอ็ม สามสิบเก้า จำกัด สวัสดีพี่นกนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บเป็นไงบ้างครับช่วงนี้สบายดีนะครับพี่
สบายดีมากเลยค่ะ
สบายดีเห็นว่าวันที่ถ่ายทำตอนนี้เมื่อเช้ามีการบวงสรวงภาพยนตร์ไปด้วย
ใช่ค่ะ
นี่เป็นโปรเจกต์ใหม่ของทาง เอ็ม สามสิบเก้า
ถูกต้องค่ะก็ในปีนี้นะคะ
อืม
ตั้งแต่เปิดมามกราจนถึงเดือนนี้เดือนเมษาแล้วเนาะ
ครับ
เราก็มีการเปิดกล้องเดินหน้าผลิตหนังไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
สองเรื่องด้วยกันตอนนี้นะคะในช่วงถือว่าเป็น
ครับ
คิว หนึ่ง quarter แรก
ครับ
เรื่องแรกที่เปิดไปอย่างอลังการมากก็คือเรื่องภาพยนตร์เรื่องทิดน้อย
ครับ
ที่ได้ซุปตาอันดับหนึ่งของประเทศไทยคุณอ้ำพัชราภา
อืมคุณอ้ำมาเลย
มาแสดงเป็นนางเอกให้เรานะคะรวมทั้งการกลับมากำกับภาพยนตร์ในรอบ
อืม
สิบ ปีของพี่เท่งเถิดเทิง และยังได้พระเอกที่เป็นขวัญใจมหาชนตลอดกาลอย่างอนันดา
อืม
เอเวอริงแฮมมาร่วมงาน ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่มากๆปีนี้ของค่ายเรานะคะ
นี่
ก็น่าจะได้ชมประมาณปลายปี
นี่คุณผู้ชม
นะคะส่วนวันนี้มีการบวงสรวงเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องนึงเป็นหนัง
ครับ
local หนังท้องถิ่นอีสาน
ครับ
เรื่องเอ่อฮักเจ้าอีหลี
ครับผม
นะคะ ก็ไม่น้อยหน้ากันเลย ได้ซุปตาอีสานที่เป็นทั้งวงคณะหมอลำอันดับหนึ่งระเบียบวาทศิลป์
ครับ
น้องเต้าหยองที่เป็นดังมากในโลกของโซเชียลใช่
โซเชียลใช่ไหมครับมันเป็นแบบเน็ตไอดอลเลยตอนนี้
ถูกต้อง แล้วก็เป็นการรวมตัวของนักร้องอินดี้สาวที่ไม่เคยแสดงภาพยนตร์แล้วมาเรื่องนี้เรื่องแรกคือน้องกวางจิรพันธ์
ครับ
นะคะ รวมทั้งพระเอกตลอดกาลที่ผ่านมาหลายเวทีทั้งผลงานละคร ภาพยนตร์แล้วแม้กระทั่งเวทีนักร้องก็คือน้องตูมตามยุทธนา
อืม นี่ตูมตามด้วย
ใช่ ต้องถือว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้คนอีสานมีรอยยิ้มกันอีกครั้งหนึ่ง
นี่ นะครับ
ค่ะ
จากที่ฟังมาที่เพิ่งเปิดตัวไปบวงสรวงกันไปสองเรื่องเนี่ย
ค่ะ
เหมือนมันมี character ที่ค่อนข้างแตกต่างกันเรื่องนึงเป็นเรื่องอาจจะออกแนวแบบแบบพื้นบ้านนิดนึงเข้าถึงคนได้ง่ายกับอีกอีกกลุ่มนึงคือแบบซุปตามาเลยแล้วอย่างนี้ถ้าพูดถึงเอกลักษณ์แล้ว
ค่ะ
character ของ เอ็ม สามสิบเก้า นะครับภาพยนตร์ของค่ายนี้มีเอกลักษณ์อย่างไรครับพี่นก
ค่ะต้องบอกว่าจริงๆค่ายนี้เกิดขึ้นมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ครับ
ก็จากผู้บริหารชุดเก่าใช่ไหมคะ แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนโควิด เราก็มีการหยุดการผลิตไปพักหนึ่งจนกระทั่งพี่ได้มีโอกาสมาความโอกาสความท้าทายที่จะได้มาร่วมงานในส่วนนี้ในฐานะ
ครับ
Executive Producer
ครับ
พี่ก็คิดว่าจริงๆแล้วตัวตนของการเป็นสตูดิโอวันนี้ค่ะ จริงๆเราต้องให้โอกาสทุกคนที่มีความสามารถก่อนเนาะเพราะว่าเราเรารู้ว่าในในบ้านเราเนี่ยจริงๆคนมีความสามารถเยอะ
ครับ
แต่โอกาสในการแสดงเนี่ยอาจจะมีน้อยหรือด้วยระยะเวลาหรือศักยภาพที่จะเข้าถึงสตูดิโออ่ะ
ครับ
มันอาจจะต้องแบบมีการรอคอยนาน
ครับ
พี่คิดว่าวันนี้เราเราพร้อมแล้ว เรามีทั้ง โปรดิวเซอร์ in-house ที่จะ welcome ทุกคน ดังนั้น character ที่ชัดที่สุดของ เอ็ม สามสิบเก้า นับจากนี้ไปคือ เราคิดว่าเราจะสร้างภาพยนตร์ที่สร้างความสุขให้กับคนดูค่ะ
ง่ายๆเลยสร้างความสุขให้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มเป้าหมายเลย
ง่ายๆเลย ทุกกลุ่มทุกวัย ใช่ แต่ในคำว่าทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนั้นน่ะ เราก็ต้องมาทำการบ้านว่า
ครับ
หนังแต่ละเรื่อง หนังหนึ่งเรื่องไม่สามารถจะ cover คนทุกเพศทุกวัยได้ถูกไหมคะ
ครับ
การบ้านของเราคือว่าทุกครั้งที่เราผลิตหนังเพื่อสร้างความสุข มันต้องเป็นความสุขอย่างแท้จริง
อือหือ
หมายความว่าไง หมายความว่าเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าหนังหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ที่เราจะทำ คนดูเป็นใคร
ครับ
เป็นคนดูท้องถิ่นประจำภาค
ครับ
หรือคนในเมืองดู อายุกลุ่มคน ภาษาวัฒนธรรม วิถีชีวิต ไลฟ์สไตล์ สอดคล้องกันหมดในแง่จิตวิทยาเราก็ต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้
อืม
เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการพัฒนาบท
อืม
เพื่อให้บทที่ดีที่เขาดูแล้วอินมีความสุขร่วมไปกับเราในการสร้างภาพยนตร์ในแต่ละเรื่องค่ะ
ครับ ครับอย่างเช่นก่อนหน้านี้เนี่ยภาพยนตร์ที่ปล่อยออกมาในช่วงโดยเฉพาะช่วงโควิดแต่ละเรื่องเนี่ยมนต์รักดอกผักบุ้งอีหล่าเอ๋ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะส้มปลาน้อยก็คือประสบความสำเร็จเท่าที่สังเกตเนี่ยคือเหมือนเป็นภาพยนตร์ที่จะแบบเจาะกลุ่มท้องถิ่นซะเยอะ นะฮะทำไมถึงให้ความสำคัญถึงเรื่องนี้ครับคุณปี
เอ่อด้วยด้วยตัวเลขที่เราดูตามความสำเร็จแล้วก็ความยอดนิยมอะค่ะเราต้องยอมรับก่อนหนึ่งว่า
ครับ
จากจากด้วยเอ่อ เอ็ม สามสิบเก้า ก็อยู่ภายใต้ umbrella ใหญ่ของ Major Cineplex อะนะคะ
ครับ
เราก็มานั่งวิเคราะห์ว่า เอ่อพฤติกรรมคนดูเนาะคือในอดีตอะเวลาคนทำหนังเนี่ยมาสายครีเอทีฟ ก็จะมีทางด้าน art เยอะ
ครับ
ใช่ไหมคะ แต่วันนี้เรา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 คิดว่าการสร้างสรรค์คอนเทนต์ สักเรื่องหนึ่งอะเราอยากนอกจากได้ความครีเอทีฟหรืองานศิลปะชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
เราอยากให้เขาสำเร็จด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ให้มีคนรักในชิ้นงานทุกเรื่อง
อืม ครับ
ต้องตอบตรงนี้เลยว่าคนต่างจังหวัดพฤติกรรมการดูหนังชอบดูหนังไทย
ครับ
มากกว่าหนังต่างประเทศ
หนังต่างประเทศใช่ไหมฮะอืม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการการที่เราจะ ทำหนังออกมาให้ถูกใจคนต่างจังหวัดมันเป็นเรื่องที่ไม่ซับซ้อน
ครับ
และ ยังสามารถ specific ใน niche market ได้ หมายความว่ายังไง เช่นมนต์รักดอกผักบุ้ง
ครับ
niche ต่างจังหวัดก็คือโฟกัสไปเลย สิบสี่ จังหวัดภาคใต้
ครับ
นั่นคือกลุ่มคนที่รักหนังเรื่องนี้
ครับ
ใช่ไหมคะ ด้วยโครงเรื่อง ด้วยตัวละคร ด้วยภาษารสนิยมและวัฒนธรรม แม้กระทั่งผู้กำกับพี่เอกชัยศรีวิชัยคือคนที่รู้จริง
ครับ
ในด้าน entertainment หรือความบันเทิงทางบ้านภาคภาคใต้ถูกไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราจับกลุ่มแบบนี้ชัดเจนแล้วอะ ปรากฏว่าเวลาฉายหนังออกมา <laughs> มันก็ตรงไปตามที่เรา forecast เนาะ
feedback ดีอย่างนี้ใช่ไหมครับ
โอ้โห feedback feedback ดีมากทั้งๆที่เราฉายในช่วงโควิดระลอกแรก
อืม
นะคะเอ่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
ครับ
ในช่วงโควิดรอบแรกอะค่ะ
ครับ
เชื่อไหมว่าเต็มทุกที่นั่งอะค่ะ
ว้าว
ที่ใต้เนาะโอเคภาคอื่นอาจจะไม่ดูเพราะว่ามันไม่ใช่หนังของเขาไงคะเพราะนั้นวันนี้เราก็ต้องชัดเจนแล้วว่า
ฮะ ครับผม
นี่แหละคือมันเอาใจง่ายมันเห็นภาพชัดเจนแม้กระทั่งหนังอีสานก็เหมือนกันมันก็จะชัดเจนเลยว่าหนังอีสานคือคนอีสานดู
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นโจทย์ที่เออเราคิดว่า เราทำหนังมาแล้วเราอยากให้หนังสำเร็จเป็นที่รัก เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่มันต้องโฟกัสแล้วอะค่ะ
อืม
ไอ้หนังที่ว่าหนึ่งเรื่องแล้วกลุ่มทุกคนเป็นคนดูมันคงไม่มีแล้ววันนี้ในความคิดของทางค่ายของเรา
ครับมันก็เลยจะมีแบบเป็น character หนังที่แตกต่างกันไปเพื่อเจาะกลุ่มชัดเจนกันไปอย่างนี้แล้วงี้เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าตอนฉายตรงช่วงโควิดแต่
ที่ชัดเจน ใช่
feedback ก็ยังดีเนี่ย
อืม
จริงๆมันมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนฮะกับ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 หนังกับค่าย ในช่วงโควิดตอนนั้น
เอ่อต้องบอกว่าโควิดกระทบในแง่ของการผลิตอยู่แล้วค่ะ
ครับ
คือเรามีบทหนังที่รอการผลิตอยู่เพราะว่าช่วงที่โควิดเราไม่สามารถถ่ายถ่ายทำได้ด้วยมาตรการต่างๆนะคะ
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นข้อดีในบางมุมเราก็ต้องพลิก วิกฤตให้เป็นโอกาสมันทำให้เรามีเวลา
ครับ
อยู่กับงานที่เราจะต้อง brainstorming ในแง่ของการคิดธีมหนัง
เตรียมตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
คอนเซปต์พล็อตไอเดีย มีเวลาในการพัฒนาบท dialogue
ครับ
มากขึ้นมีการคุยกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้นนะคะทำให้ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เรามีพล็อตหนังดีๆบทดีๆรออยู่หลายเรื่องมากค่ะ
เตรียมไว้เลย
ใช่เตรียมไว้เลยค่ะ
นี่นะรอติดตามได้เลยนะฮะ
อย่างน้อยๆในปีนี้พี่เชื่อว่าใน เอ็ม สามสิบเก้า เราจะเปิดได้ประมาณหกเรื่องอะค่ะ
หกเรื่องคุณผู้ชม
หนึ่งในนั้นชื่อเรื่องอีสานซอมบี้ซึ่งก็จะเปิดกล้องในปีนี้เช่นกัน
ครับเป็นหนึ่งในหกโปรเจกต์ที่พี่พูดไว้ตอนแรกใช่ไหม
นะคะ ใช่แล้วค่ะใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งน่าจะเปิดกล้องปีหน้าก็ได้ผู้กำกับมือทองที่ทำหนังสองร้อยล้านมาแล้วก็คือ ตุ๋ยพฤกษ์เอมารุจิมามาร่วมเขียนบทให้พัฒนาต่อจากพล็อตที่ส่งเข้าประกวด
อ่า ครับ อืมโอ้โห
สนุกไหม
แค่นี้ก็สนุกแล้วคุณผู้ชมอ่ะอยากให้พี่นกฝากให้กับแฟนๆเลยครับแฟนๆ เอ็ม สามสิบเก้า สำหรับภาพยนตร์ของค่ายในอนาคตว่าจะอยากให้ติดตามอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ พี่ขอใช้คำว่าอาจจะไม่ใช่แฟนๆของ เอ็ม สามสิบเก้า โดยตรงก็ได้ค่ะ แฟนๆคนไทยที่รักยังมีความรักหนังไทยอยู่อ่ะ คือ เข้าใจว่าบางครั้งเวลาเราดูก็มีความรู้สึกว่าบางครั้งดูหนังไทยแล้วอาจจะรู้สึกผิดหวัง หรือว่าไม่ได้ดั่งที่ตัวเองคาดหวังใช่ไหมคะแต่นับจากวันนี้ไปอ่ะก็ในฐานะที่เข้ามาดูแลภาพยนตร์ไทยเนอะแล้วก็รักมันมากอะค่ะเพราะว่าก่อนที่พี่จะมาทำงานภาพยนตร์เนี้ย
ครับ
พี่ก็ทำงานในส่วน marketing กับเซลล์กับโรงภาพยนตร์มาเป็นสิบปีเหมือนกัน
อืมครับ
ก็เห็นหลายมุมหลายมิตินะคะก็ยังคิดว่า คนไทยความสามารถในการสร้างคอนเทนต์ไม่แพ้ชาติอื่นในโลกเหลือแค่โอกาสและ การที่เรามา มุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเททำให้มันดีขึ้น
ร่วมกันผลักดันนะฮะ
ถูกต้องค่ะ เล่าให้ฟังหนึ่งโปรเจกต์เนาะก็
ครับ
ในปีนี้จริงๆมีโปรเจกต์ใหญ่อีกโปรเจกต์หนึ่งฝากฝากประชาสัมพันธ์เลยนะคะก็คือวันนี้ที่ที่บอกว่าคนไทยเก่งและมีความสามารถ
ได้เลยครับ
คือเรามีนายทุนต่างชาติจาก ยู เค
ครับ
และจีนเข้ามาร่วมลงทุนทำภาพยนตร์กับเราหนึ่งเรื่องในปีนี้ นะคะ สร้างภาพยนตร์ไทย
ครับ
เขียนบทโดยคนไทย กำกับคนไทย นักแสดงคนไทย ไทยแลนด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต่างชาติเห็น value
ครับ
และยอมรับและต้องการเอาหนังเรื่องนี้ไปฉายที่ตลาดยุโรปและตลาดจีนอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ว่าเรายังมีโอกาสอยู่ขอให้เรา อย่าเพิ่ง give up มัน
ครับผม
แล้วก็ช่วยช่วยกันส่งเสริมซึ่งกันและกัน ให้มันสำเร็จนะคะ
นี่นะครับนี่คือมุมมองนะจากทางฝั่งผู้บริหารนะครับเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ร่วมพูดคุยกับทั้งทางผู้กำกับและโปรดิวเซอร์ของทาง เอ็ม สามสิบเก้า ด้วยรอติดตามกันนะแต่สำหรับช่วงนี้นะขอบคุณพี่นกมากๆนะคร
ค่ะ ยินัดีค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
บ ขอบคุณนะครับ และนั่นคือทั้งหมดของ Cine'pop สัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราผ่านทางช่องทางนี้เลยรับชมได้หมดเลยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับไม่ว่าจะเป็น Facebook ของรายการนะครับ Cine'Pop True Visions แล้วก็อีเมลก็สามารถพูดคุยแนะนำติชมรายการได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกค่ายหนังนะครับที่เอื้อเฟื้อข้อมูลต่างๆให้พวกเราได้นำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับและนั่นคือทั้งหมดนะครับของ Cine'pop รายการบันเทิงภาพยนตร์ของคนวัยป๊อปวันนี้สวัสดีครับ